ครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ พามาดูเมคโครเล่นตอไผ่กันหน่อยฮะ เดี๋ยวลงไปถ่ายด้านล่างดีกว่า ร้อน อุ้มแล้วอุ้มแล้ว มาไม่ทันตอนขุดออกนะจะสนุกกว่านี้อีกถ้ามาทัน นะ อุ้มแล้วครับ ไง อุ้มครับอุ้ม ตรงนี้เห็นเป็นคันคูใหญ่ๆนี่เขาออกหมดเลยนะครับนี่เหลือไว้แค่เป็น คันเล็กๆเขาบอก เปลืองพื้นที่ครับเพราะว่า จัดให้ครับจัดให้ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเออ เร่งเครื่องนิดเดียวเองวันนี้ เสียงไม่กระหึ่มเลยปกติเร่งนี่ตอนตักรถเยอะๆนี่เร่งแบบกระหึ่มมาก เร่งเครื่องได้โหดมากอันนี้รถสองคันครับตักชิวๆเลย ถ้ารถเยอะก็เร่งเครื่องขึ้นอีกครับ เปลืองน้ำมันไปอีก <laughs> อันนี้เร่งเกือบสุดนะครับนี่ เห็นว่าตั้งปั๊มใหม่ด้วยตั้งเองครับตั้งเอง <laughs> ไม่มีช่างแถวนี้ไม่ค่อยมีช่างครับ ไม่ค่อยมีช่างเล่นแมคโครนะ ถึงมีก็ไม่เก่งขนาดนั้นครับไม่สามารถตั้งปั๊มได้นะแถวนี้นี่ อันนี้ตั้งพอพื้นๆครับกับช่างที่ ทำปั๊มให้เราตอนนั้นครับเขาบอกเทคนิคการตั้งมาครับไม่ห่วงวิชาเหมือนแถวนี้ครับ <laughs> อยากเล่น เขาบอกวิธีตั้งครับถ้ารถมัน มีควันเสียงเครื่องมัน แบบ เหมือน ไม่สุดเหมือนอะไรก่อนเขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันอั้นนะครับเสียงเหมือนมันอั้นๆหน่อยอ่ะเออนั่นแหละมันอื้อมันอั้นหน่อยให้ตั้งปั๊มอีกครับไปครับเดี๋ยวไปเอา รถมาใส่ดินดีกว่า จากนี้ได้ก่อนหน่อย นี่เขาทำกันครูอยู่ ทำงานชิวนะวันนี้นะ จะปิดงานแปลงแล้วครับ แปลงนี้ร้อยสามสิบสี่สิบเที่ยวนี่แหละ แปลงก่อนสามร้อยกว่าเที่ยวนะ แปลงนี้อีกร้อยสามสิบเที่ยวมั้ง